เจอกันใน อี พี ที่ ห้า นะครับ ใน อี พี นี้ผมได้เอาเนื้อสัตว์ประหลาดมาย่างนะครับ พวก monster ต่างๆ แล้วก็ลองให้แบ็กกินดู ปรากฏว่ามันได้สถานะอะไรบางอย่าง ที่มีผลดีต่อร่างกายนะครับ เป็นเหมือน buff นั่นเอง คำถามคือทำไมมันไม่กินเองตอนแรก ไอ้แบ็กฝากบอกมา <laughs> จากนั้นผมก็ลองกินนะครับ มันก็ได้สถานะที่มีชื่อว่า Leech นะครับ ซึ่งถ้าแปลตรงๆตัวนั่นก็แปลว่าปลิง ก็เลยเดาว่ามันคือ buff ดูดเลือด จากนั้นผมก็ลองไปตีสัตว์ดูครับ ปรากฏว่าตามคาดครับตีแล้วเลือดเด้ง และจากที่ตีดูนะครับ ก็ทำให้เลือดเด้งขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้เด้งเร็วขนาดนั้นนะครับ หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราตีทีเดียวตายก็ได้ แต่หลักๆแล้วคือตีแล้วเลือดเพิ่มแน่นอนครับ แต่ถ้าจะให้เราหาเนื้ออะไรพวกนี้มากินนะครับ มันยากมากๆตรงที่ว่าเราจะต้องไปไล่ฆ่า monster และเราไม่รู้ด้วยว่าเนื้อที่ได้มาใน monster ตัวไหนด้วยครับ น่าเสียดายครับ แล้วก็เราไม่พร้อมที่จะสู้แบบนั้นด้วย วันนี้เรามี plan ไว้ว่าเราจะไปเก็บแคคตัสมาปลูกที่บ้านเรานะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มืดแล้ว เราก็เลยยังไม่ได้ไปนะครับ ที่ทำได้ตอนนี้คือผมเอาไฟแช็กมาจุดพวกคบเพลิงที่มันดับไปแล้ว เนื่องจากใน อาร์ ครับเวลาฝนตกนั้นจะทำให้ท็อตดับครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้ท็อตมันติดก็ต้องเอาไฟแช็กมาจุดแบบนี้นะครับ เฮ้ยทำอะไรพี่อ่ะ เฮ้ย
อ่าเป่าตังค์ขึ้นไปโอ้อะไรวะ
หลักๆที่เราต้องใช้แคคตัสนะครับ คือเราต้องเอาแคคตัสนั้นมาผสมกับ lapis และจะได้ส่วนประกอบของการทำบล็อก greenhouse ครับ บล็อกนี้เราจะนำไปทำโรงเรือนปลูกพืชอีกที ซึ่งแผนของเราในวันนี้ก็คือการทำโรงเรือนปลูกพืชครับ จะได้ปลูกได้ทุกๆฤดู และก็จะสามารถเลี้ยงสัตว์เก็บเวลได้นั่นเองครับ
เชี่ยกูได้ยินเสียงแล้วเหมือนงูหางกระดิ่งเลยเออใจเย็น เชี่ยเสียงเหมือนหางกระดิ่งจริงอะไรมาแป๊บเดียวจะข้ามอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้ ชีวิตมันต้องใช้เข้าใจป่ะล่ะน้องๆหนูๆ
ไอ้เหี้ยจะเป็นไรโค้ดแต่ไม่รู้ตัวเองพูดอะไร
อย่าเวลาโค้ดเดี๋ยวไม่รู้จะพูดอะไรดี
อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับ เราเตรียมตัวอยู่สักพักหนึ่งก็จะไปขุดทรายแล้วก็กระบองเพชรกันนะครับ ในลำดับแรกน่าจะขุดมาปลูกก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทะเลทรายนานๆได้นะครับเฮ้ยเจอธงเจอฐานก็ขุดได้นะเนี่ยแถวนี้ก็มีฐานอยู่
ไม่ทงเลยเหรอ
มีธงมีธงอยู่อันนึงเอา
ไม่แล้วคือพี่ชายกูอยู่ไหนเนี่ย
กำลังเอามึงอยู่ไหนล่ะเข้ามากันนะ
ผมอยู่บ้านเนี่ย
<laughs> เหี้ยกูลืมมันนะเหี้ย <laughs> เราลืมมันไว้เหี้ยเออเดี๋ยวกลับมารับมาเห็นป่ะเห็นป่ะมึงมองมาที่เขามองมาที่เขาสุดท้ายไปไปมามาก็ไม่ได้ไปเพราะมืดอีกเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ แมลงปอบินผ่านกูไอ้สัตว์
ในชีวิตจริงหรือในเกมเพื่อ
ในเกมบ้านบ้านกูมีแมลงปอในบ้านบ้างไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามันมีเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงน้องไว้
คือแบบในการสร้างโรงเรือนเราก็เคยเห็นในหมู่บ้านใกล้ๆนี้แล้วนะครับเป็นชาวบ้านของหมู่บ้านได้ทำการสร้างไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่เราจะทำใหญ่กว่านะครับส่วนตอนนี้แบ็กก็ขุดทรายเพื่อที่ไปทำพื้นที่ปลูกนะครับและก็ไม่ใช่แค่ทรายนะครับเราต้องใช้กระจกด้วยก็เลยต้องขุดไปเยอะหน่อยเพื่ออีกส่วนจะได้นำไปเผาทำกระจกจากนั้นผมกับอาร์มนะครับก็ช่วยกันตัดพวกต้นแคคตัส
เสียงเหี้ยวะ
อุ้ยเหี้ยตกใจบนไอสัตว์เอ้ยเหี้ยเสียงหู
โอเคได้ขวาแล้ว
มึงยืนยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เอ้า มึงก็รีบเกินอะ
ก็ก็รอไปข้างบนนั่นไหม
อะไรวันนี้
ไอ้เหี้ยไอ้อาร์มโดนกระบองเพชรทับหัวตาย
ไอ้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ แล้ว อี เอ็กซ์ พี ผมโอ้โหเวลห้าแล้วด้วย
เออไม่ได้หรอกพวกกูเคยตายเวลยี่สิบกันแล้ว
แล้วไหน dungeon ที่พี่บอก
อุ้ยไอ้เหี้ยอาร์มอาร์มอาร์มมึงหันมาดิ อุ้ยชุดชุดโป่งนั่นไอ้เหี้ยเซ็กซี่ไว้เบาเลยมั้ง ชุดมึงโป่งๆมึงสังเกตดูดิ
ใช่
ชุดมันเป็นชุดน้ำแข็งใช่ไหมมันเป็นชุดน้ำแข็งหลังจากกลับมาที่บ้านแล้ววันถัดมาเราก็มาเคลียร์หน้าดินกันเพื่อที่จะปลูกแคคตัสนะครับวางบล็อกทรายจากนั้นก็ใช้เมล็ดของแคคตัสนะครับปลูกซึ่งมันเป็นเหมือนแบบต้นอ่อนนะครับจะเรียกว่าเมล็ดก็ไม่ถูกก็ทำการปลูกเท่าที่มีนะครับและนอกจากเมล็ดหรือว่าต้นอ่อนในการเอามาปลูกเนี่ยเราก็สามารถใช้ลำต้นของแคคตัสเนี่ยมาปลูกได้นะครับแต่ความแตกต่างของมันก็คือมันโตช้ากว่านั่นเองและตอนนั้นผมก็คิดอะไรไม่รู้นะครับเอาแคคตัสมาวางใส่ช่อง craft มันก็กลายเป็นว่าเราสามารถ craft แคคตัสให้กลายเป็นผลของมันได้และนำมากินเพิ่มอาหารได้ด้วยครับแถมยังเพิ่มน้ำอีกด้วยเหมือนผลไม้ปกติทั่วไปเลยครับและใครที่ยังไม่ทราบนะจริงๆต้นกระบองเพชรเขามีผลกินได้นะครับผลจริงๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
นั่นเห็นไหมเห็นเห็นหินข้างหน้าไหมหินข้างหน้า
หินข้างหน้าคือซ้ายหรือขวาอะไร
ขวาอ๋อตรงนี้
ดู
อ๋อเอ้ยพี่ไปกันแล้วพี่ไปกันแล้วน้อง
ผมผม พี่พี่ พี่เคลียร์พี่เคลียร์ได้ยังพี่มาช่วยผมหน่อยได้ไหมผมผมผมมาผมมาเอาเวลอะช่วยผมหน่อยได้ไหม
กลับมาแล้วน้อง อ๋อก็คือไปไปแบบระวังหลังให้หน่อยอย่างเงี้ยนะ
อ่า
มึงต้องระวังหลังแทนถ้าพี่ไปอ่ะ <laughs> เอาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
แต่มันมืดแล้วเด้อมันมืดแล้วเด้อ
อาร์มอาร์มอาร์มกูว่าไม่ดีนะอาร์มอาร์มอาร์ม
โอ
เรียบร้้อยมันโหด
กูว่าแล้วตัวพิเศษตัวนี้อาร์มตัวตัวนี้พิเศษนอนไปแล้วมึงนอนแล้วอุ้ยเหี้ย แม่กูตกหลุมอ้าวมึงจะพากูมาตายด้วยอาร์มกูยังไม่ได้อัพเวลอาร์มอาร์มไอ้ไอ้เหี้ยกูจะตายอาร์มไอ้
ไอ้เหี้ยดีที่กูไม่ไปเมื่อกี้
ความชิบหายมาแล้วความชิบหายมาเยือนกูแล้ว
เราไปดัง
ไอ้อาร์มไอ้อาร์มไอ้เหี้ย
ไปนอ
โอ
น
นี่
้ยกูว่าแล
ไอ้เหี้ยรู้สึกดีที่ไม่ไปเมื่อ้กี้
ว
หอบใจโซโซ เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
นอนจับหำกันเล่นอยู่
ใช่มาดิ
เอาด้วยปะล่ะ
มีชวนด้วยนะ
และตอนนี้แบ็กนั้นก็เริ่มเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อที่จะทำโรงเรือนปลูกผักนั่นเองโอ้เยสเอาว่ะ เขากำลังทำเรือนหอนี่หว่าแต่ว่าสาวยังไม่มี
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนโรงเรียน
ไหนๆก็มาแล้วมันก็ชวนผมเป็นแรงงานไปด้วยอีกคนนึงครับจากนั้นผมก็มีขยายพื้นที่ของฟาร์มแคคตัสด้วยนะครับ
ก็คือถ้าเป็นท่อนไม้จะได้เป็น stick
ใช่
ถ้าเราถ้าผมอยากได้ไม้แปรรูปอ่ะ
ก็เอาเป็นไม้ดิบไงมาทำเปลี่ยนจาก stick เป็นไม้ดิบไม่ใช่เปลี่ยนจากไม้แปรรูปเป็นไม้ดิบไม้แบบไม้แบบเพิ่งตัดมามันถึงจะได้ไม้แปรรูปมี
ไม่ใช่พี่ตอนเนี้ยอ่า
ฮะ มึงได้ stick เหรอ
ถ้ามันไม้ธรรมดาได้เป็น stick ใช่
อ๋อก็มึงอยากได้อะไรเนี่ยตอนนี้กูงงไปหมดแล้ว
อยากได้เนื้อ
โอเค
ไปเนื้อซะแล้ว
กูเหนื่อยแล้วนะกู
จุดจุดจุด
มึงคุยกับมันดิกูขอพักสมองกับมันแป๊บอ่ะมึงคุยต่อกับแบ็คแล้วนะ กูปวดหัวจริง เหี้ย เริ่มไม่ใช่ละ
พี่พี่โยนพี่โยนมาให้ผมเหรอ
ตอนแรกก็ปกปกติแล้วตอนนี้ไม่ใช่ละเหี้ยนี่ไงนี่ไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำเว้ยถ้าถ้ามึงเรียกแบบ go inter หน่อยน้ำถ้าเรียกแบบไทยๆหน่อยก็นางไม้
ตัวฮิว
อืมเขาเรียกแบบโง่ๆเลยตัวอยู่ <laughs> มันมีจริงๆนะผลอ่ะมึงมึงรู้ว่าเนี่ย
รู้ผมเคยดูใน TikTok อยู่พี่ที่เขามานั่งตัดแล้วมาโชว์อ่ะ
ไม่ไอ้แบ็กอะรู้เรื่องมันเนี่ย
รู้ดิที่เขามานั่งตัดอะอันนั้นอะ
<laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยไอ้เหี้ยตอนนี้ผมก็ต้องขยายพันธุ์แคคตัสนะครับวัสดุในการ craft greenhouse เนี่ยมันใช้แคคตัสเยอะนะครับเอาพลาสเตอร์ติดตัวไปด้วยเด้ออันสองอันอ่ะกูบอกเลยขาหักมึงเดินช้ามากเลยนะได้ละ
เฮ้ยขุดหินอยู่ดีๆอ่ะ
<laughs> เรียบร้อย
ให้ผมได้ขุดหินยังมีความสุขไม่ได้หรือไงวะเนี่ยแบบแค่ขุดหินน่ะ
เกาะเกาะเกาะอย่าลืมเตรียมเกาะไปด้วยมึง up defense เพื่อที่ใส่เกราะเหล็กให้ได้เว้ยตอนเนี้ยใส่เกราะหนังมาก่อนเนี่ยมันมีหนังอยู่สามสิบเอ็ดอันเนี่ยทำเกราะหนังมาก่อนก็ได้
แล้วผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าผมไปตายตรงไหนเนี่ย
อ้าว <laughs> โอ้มึงนี่เนาะ
เอาไงดีนะ
กูปวดหัวจริงๆเลย มึงจะทำให้มันดีขึ้นหรือมึงทำมันแย่ลงวะกูอยากรู้
ไม่ไงผม
อ่าเดินไปใกล้โกเลมอีกไอ้ตายสักพักอะกูว่า
ไม่ตายผมอันนี้ผมมี step จุกโยกซ้ายขวา
อ่าสวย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  ต้องอย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ย
พี่ก็รู้พี่เคย
แน่นอนอยู่แล้ว รู้แหละกูรู้ตลอดรู้ทุกอย่างที่แบบโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้แม่ง
เราเคยผ่าน
<laughs> กูรู้ตลอด <laughs> โอ้ยมึงแย่งกูเพิ่มเวลไม่ได้เนาะโอ้เนี่ยล่าสุดเนี่ยประมาณนี้ <laughs> รู้ตลอดน้องพอเก็บเกี่ยวแคคตัสได้พอสมควรนะครับเราก็นำมาเผาเพื่อแปรรูปจากนั้นก็มา craft รวมกันกับ lapis เพื่อได้สีย้อมสีฟ้านะครับหลังจากทำสีย้อมเสร็จครับก็เผากระจกและนำมา craft กับสีย้อมกับไม้เราก็จะได้เป็นบล็อก greenhouse เพื่อที่ทำเป็นหลังคาโรงเรือนนะครับจากนั้นเราก็กลับมาที่โรงเรือนของหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะมาขุดเอาบล็อก greenhouse แต่ผมก็เจอเข้ากับต้นพริกนะครับไม่รู้ว่ามันมาทำอะไรได้และก็มีต้นมะเขือเทศด้วยซึ่งผมเก็บผลมาทั้งสองต้นนะครับจากนั้นเราก็ได้ลองขุดดูนะครับว่ามันสามารถเก็บกลับไปได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องเปลืองของ craft นะครับสรุปก็คือเหมือนกระจกทั่วไปครับตีแล้วก็แตกไม่สามารถขุดได้นะครับจากนั้นก็ต้องมาขุดทรายเพิ่มนะครับเพราะเราต้องใช้กระจกในการ craft ด้วยพี่นอนรอที่เตียงแล้วกันนะพี่เยี่ยวกัน
ไปเยี่ยวได้ดีกว่า
นอนยังไอ้อ้ามมันมาอย่างเนี้ยเอา
กลับมาพี่ผมหาทางขึ้นไม่เจอ
เร็วเร็วน้องเร็ว
มีข่าวดีพี่ผมได้มาอีกสี่อัน
ได้อะไร
หัวใจ
กูนอนรอมึงจนตัวกูแข็งกูไม่ได้ถอดชุดไอ้เหี้ยกูถอดชุดออกก่อนดีกว่าหลังจากนั้นแบ็คก็เริ่มขึ้นโครงโรงเรือนของเรานะครับผมก็ได้ใช้บล็อก greenhouse glass เนี่ยวางไปตามที่เรามีก่อนนะครับตอนนี้ประมาณสามสิบอันสี่สิบอันซึ่งจากพื้นที่นี่ไม่น่าพออยู่แล้วนะครับแต่เรานำมาวางไปก่อนนะครับ Attack แปดอุ้ยเหี้ยแรงนะตัวนี้ Attack สิบเลยว่ะแบ็คเงาเนี่ย อ้าน้ำมูกกูไหลเป็นใครเอาเปล่า
เย่
<laughs>
อุบาท
เล่นทุเรศอ่ะไอ้เหี้ยรับไม่ได้ หลังจากนั้นอาร์มก็บอกว่ามันมีกล่องอะไรอยู่บริเวณแถวๆนี้ครับซึ่งมันเป็นที่ที่มังกรอยู่ก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้มังกรมันไม่อยู่แล้วนะครับผมก็เลยอยากจะมาลองสำรวจดูแล้วก็เปิดกล่องดูซึ่งกล่องมันก็ล็อกไว้ต้องใช้ pick lock นะครับแต่ในตอนที่กำลังจะต่อบล็อกขึ้นมาผมเจอเข้ากับอะไรนอนอยู่ข้างล่างซึ่งรูปร่างดูเหมือนจะเป็นมังกรซึ่งตอนแรกก็กล้าก็กลัวไม่กล้าเข้าไปนะครับกลัวมันหลับหรือว่ามันตายหรือเปล่าหรือยังไงแต่สรุปคือมันตายครับน่าจะเกิดการต่อสู้ระหว่างมังกรเกิดขึ้นหรือระหว่าง monster กับมังกรก็ได้อันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเหตุการณ์ก่อนที่มันจะตายเป็นยังไงและจากนั้นผมก็ได้ใช้ขวดเปล่าเพื่อเก็บเลือดของมันครับตัวนี้น่าจะเป็นมังกรไฟนะครับได้เลือดมาทั้งหมดสี่ขวดครับอันนี้เราสามารถเอาไป craft อะไรหลายๆอย่างได้นะครับเช่นดาบไฟอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับมังกรนะครับจากนั้นนะครับเราก็เก็บกระดูกมังกรต้องบอกเผื่อผู้เล่นใหม่นะครับว่าการเก็บกระดูกมังกรนั้นใช้แค่มือเปล่านะผมไปเอาดาบฟันเอาขวานฟันจริงๆแล้วใช้แค่มือเปล่าก็เก็บได้เลยนะครับแต่น่าเสียดายนะครับถึงเราจะเอากระดูกพวกนี้ไปทำดาบได้แต่เราก็ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องมี skill attack ถ้าเป็นดาบไฟต้องเลเวลยี่สิบสี่เลยนะครับเราก็เลยจะต้องเก็บไว้ก่อนยังใช้ไม่ได้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาปลดล็อกกล่องแต่ก็ยังปลดล็อกไม่เสร็จนะครับก็ต้องกลับบ้านซะก่อนเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วแล้วก็ pick lock หักหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นก่อนจะกลับผมก็มาเจอกับตัวร็อกมันเป็นนกที่สามารถจับเราบินขึ้นที่สูงได้นะครับและเจ้าตัวนี้มันขี่ได้ด้วยผมเลยตั้งใจว่าจะล่อมันไว้เพื่อที่จะเอามันไปขังไว้สักที่หนึ่งใกล้ๆบริเวณบ้านเพื่อที่ศึกษาว่าขี่มันยังไงนั่นเองนะครับการหลอกล่อมันเป็นไปอย่างทุลักทุเลมันเกาะผมและบินขึ้นไปสูงๆเลยนะครับจนมันบินเข้ามาติดในร่องใต้พื้นบ้านเราครับมันเลยทำให้ผมได้โอกาสที่จะขังมันแต่ปัญหาก็เกิด
เฮ้ยพี่ระวังตายเด้อ
อุ้ยเหี้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาละครับที่มันเกิดขึ้นก็คือ challenge ที่เกมนั้นให้เราทำนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้สนใจนกอะไรแล้วครับผมสนใจแค่ว่าของของผมนั้นมันมีเลือดมังกรกับกระดูกมังกรอยู่เอาแบบไม่อ้อมค้อมเลยโคตรหัวร้อนเลยนะครับมาแบบจังหวะคับขันพอดีเลยไม่รู้ว่า challenge มาเกิดอะไรจังหวะนี้พอดีและสุดท้ายสรุปเลยครับเลือดมังกรหายได้แต่กระดูกผมพยายามไปตามหาหลายรอบมากๆนะครับไม่เจอแถมยังตายอีกด้วยกว่า challenge จะจบนะครับเล่นเอาเสียเวลเสียทรัพยากรไปเยอะเลยกลับมาที่การต่อเติมโรงเรือนของเราต่อนะครับหลังคาโรงเรือนก็ต้องต่อเติมเพิ่มนะครับให้เสร็จซึ่งก็เหลืออีกเยอะเลยครับหลังจากนั้นเราก็ต้องไปหาแร่กันต่อที่เราจะมุ่งหานั่นก็คือแร่ lapis นะครับซึ่งมันจะต้องใช้ผสมกับ cactus ครับเพื่อที่จะได้สีย้อมและมันไม่สามารถปลูกได้เหมือน cactus ครับมันเลยเป็นส่วนประกอบที่หายากอย่างหนึ่งเลยนะครับเดินสำรวจไปมาผมก็ไปเจอกับโถงทางเดินยาวๆนะครับซึ่งในนั้นก็ประกอบไปด้วยหลายๆห้องผมก็ได้เลือกเข้าไปในห้องห้องหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเหมือนห้องนอนปกติเลยครับพอเปิดกล่องดูเท่านั้นแหละมีเหล็กมีอุปกรณ์มียาครบเลยครับหลักๆมีทอสเยอะมากมันก็เลยจำเป็นต่อการลงเหมืองสุดๆแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ง่ายไปมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ดีครับชื่อว่า Evoker นะครับเป็นม็อบที่มีอาวุธเป็นขวานและรับมือกับมันได้ยากมากครับตาย และก็ตาย เอ้ยแต่ผมทำไมเนี่ยไอ้แม่ตัดมาอีกทีตอนนี้งานยังไม่เดินเลยครับในการตามหา lapis ของผมนั้นผมจะต้องมาเจอเข้ากับตัว Illusioner อีกไอตัวนี้สามารถแยกร่างได้ไม่รู้ว่าร่างไหนร่างจริงร่างปลอมแถมก็ยังมีความสามารถอื่นๆอีกครับตายรัวๆครับช่วงนี้เราลืมกล่องที่เราต้องปลดล็อกไปเลยนะครับผมกลับมาปลดล็อกและก็ได้น้ำยาเลเวลมากับเหล็กครับซึ่งก็ดีเลยนะครับได้เพิ่มเลเวลด้วยลืมบอกไปเลยนะครับว่าเราก็ได้เพิ่มหัวใจไปแล้วด้วยซึ่งการ craft ก็ถ้าดูในคลิปก่อนๆครับอันตรายทุกวินาทีจริงๆครับหลังจากนั้นก็ลงเมืองตามหา lapis กันต่อครับเราไม่ไปยุ่งกับอะไรแล้วนะครับตอนนี้เลี่ยงได้เลี่ยงครับเสียเวลามากเลย อ๋อ คือความจริงแล้วถ้าหากว่าเราพยายามเลี่ยงครับมันก็จะเจออยู่ดีแหละแต่มันแค่เจอน้อยลง
ไอ้เหี้ยเวลสิบเอ็ดกู อีกเวลเดียวกูจะอัพได้แล้ว ไอ้สัตว์แม่งตีเดียวตาย โอ้เหลือเวลห้าจะเวลสิบเอ็ดกู โอ้โห ไอ้ควย ตายมึงอะ
การหา lapis ของพวกเราก็เป็นไปอย่างงอมๆนะครับจนการลงเหมืองครั้งนี้เสร็จสิ้นเราก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับขึ้นไปข้างบนกันนะครับไปอาร์มขึ้นขึ้นหรือว่ามึงจะทำก่อนก็ได้ไม่ได้ว่า
เอาเอาของนี่อยู่
เออถ้าจะ ขุดต่อก็ได้
อยู่
ถ้าเริ่มออกไปปุ๊บตอนตีทีเดียวตาย
ขุดต่อก็ได้
ของหาย กูเลิก
กูเลิกเลยเจอกันใหม่อ่ะ
ไม่เล่นละ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็ตายจะไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วอะ
ผมแค่ขูดหิน
ใจเย็นไว้
ผมแค่ขูดหิน
และการลงเหมืองของเรานั้นก็ได้ขุดเศษหัวใจมาด้วยครับผมก็เลยได้รวมเป็นบล็อกหัวใจแล้วก็ให้แบ็คได้ใช้ก่อนจากนั้นผมก็ใช้โถงทางเดินในบ้านนะครับทำเป็นชั้นสมุดเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อที่จะเอาไว้ enchant อุปกรณ์หลังจากนั้นเราก็มามุงหลังคาโรงเรือนกันต่อนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เราทำไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใกล้ที่จะเต็มแผ่นแล้วแล้วก็ข้างล่างตอนนี้เราได้ปลูกไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยในส่วนที่มันพอจะปลูกพืชได้ครับหลังจากนั้นก็แวะไปทะเลทรายบ้างครับเพื่อที่จะไปตัดกระบองเพชรเพิ่มแล้วก็กลับไปลงเหมืองอีกทีเพื่อที่หา lapis วนกลับมาที่การทำกระจกรอบนี้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากนั้นก็เริ่มบรรเลงบรรจงในการปลูกเลยครับหลังจากนี้ถ้าหากว่าฤดูเปลี่ยนนั้นเราก็ยังสามารถปลูกได้อยู่นั่นเองผักก็จะเจริญเติบโตปกติครับเดี๋ยวเวลาทำหน่อยนะครับแต่ว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอนหลังจากนั้นน้องอาร์มน้อยนะครับก็ได้ทำหอกมาเป็นชุดเลยนะครับและก็ชวนผมเผด็จศึกเจ้าตัวโกเลมตัวนี้ซึ่งมันอยู่ข้างบ้านของเรามาอย่างยาวนานและการต่อสู้กับมันโดยการปาหอกนี่ก็พอจะได้ผลอยู่บ้างครับแต่หลักๆเราต้องคอยหลบตอนมันยิงระเบิดไฟมาเพราะถ้าหากโดนไปทีเดียวนี่ตายแน่นอนนะครับนี่ขนาดต้นไม้ยังไม่เหลือจนสุดท้ายเราก็จัดการมันลงได้นะครับจะได้หมดเสี้ยนหนามสักทีเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีนั้นเราจะโดนมันยิงระเบิดใส่ตอนไหนครับหลังจากนี้คือเราไม่ต้องกังวลแล้วของที่ drop จากการตายของเจ้าตัวนี้นั้นหลักๆมีแค่เพชรครับที่น่าสนใจอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับและจากนั้นผมหันไปดูที่หอคอยมันก็เหมือนจะพังลงไปด้วยเนื่องจากเจ้าตัวบอสตัวนี้ที่เราจัดการไปนั้นตายหอคอยเลยเหมือนจะโดนทำลายไปด้วยนั่นเองครับและก็ตัดมาที่ในบ้านครับในบ้านก็เกิดความเสียหายจากการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยแต่โชคดีที่เป็นความเสียหายที่ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรมากครับมันยังพอที่ซ่อมแซมได้ไม่ยากหลังจากนั้นผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่าเกมนี้เขามีสมุดแผนที่ด้วยและผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาด้วยครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงประโยชน์ของมันก็คล้ายๆกับแผนที่ทั่วไปแหละครับแต่ว่ามันสามารถ mark จุดได้ mark ว่าตรงไหนคืออะไร ดูภูมิศาสตร์ในแผนที่ได้ด้วยนะครับ ข้อดีของการมีโรงเรือนมันทำให้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ตลอดปีนะครับ มีอาหารให้กับสัตว์นี้ตลอดปีเลย ซึ่งมันทำให้เรามีเวลมีอาหารที่ได้จากเนื้อสัตว์อีกทีด้วยนะครับผมยังไม่ได้พูดไปใช่ไหมครับว่ามีแท้งน้ำใกล้ๆบ้านของเรา มันเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำไว้ในนี้เต็มเลยครับ แถมจะมี obsidian ข้างในที่เหมือนประตู Nether อีกด้วย เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรไปแล้วข้างล่างอ่ะอย่าอย่าไปดีกว่าพี่เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูลอย กูลอยช่วยกูด้วย
พี่ พี่พี่ออกไปเร็วๆพี่ออกไปพี่ออกไป
มึงออกก่อนมึงออกก่อนมึงออกก่อนตีกูตีกูตีกูตี
พี่ อ้ากูรอดกูรอดกูรอดพี่ตีเออ
วันนี้ผมกับแบ็คตั้งใจไว้ว่าจะไปหาไก่เพื่อที่จะมาขยายพันธุ์ในเล้าของเรานะครับ เพราะว่าไก่นั้นเหมือนจะโดนกินไปจากตัวอะไรก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้ มันเลยทำให้เราไม่มีไก่เลย แต่พอเดินสำรวจไปอยู่สักพักหนึ่งครับ ผมมองไปรอบๆ ผมกลับไปเจอเข้ากับมังกรที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้น ลักษณะคล้ายๆกับตัวที่เราเจอก่อนหน้านี้ครับมันเลยทำให้ผมรู้เลยว่ามันเป็นมังกรที่ตายแล้ว ผมก็เลยเข้าไปเก็บเลือดของมัน และก็เก็บกระดูกมันมาครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในอนาคตในการทำดาบทำโล่ทำอุปกรณ์ดราก้อนต่างๆ กวางมันน่าจะเลี้ยงได้นะพี่วา
ประหยัด มันกินอะไรเราต้องรู้มันกินอะไรอ่ะ
ถ้าเดาๆนะ ผัดกะเพรา
กะเพรา
<laughs> และการหาไก่ของพวกเรานั้นก็เป็นไปอย่างยากลำบาก ไม่รู้ว่าไก่ในละแวกนี้หายไปไหนหมดนะครับ ผมเดินตามหาวิ่งตามหาแทบจะพลิกแผ่นดินตายไปก็หลายรอบเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของไก่ครับ เรียกได้ว่าหาจนมืดแล้วมืดอีกครับ สองวันสามวันก็ไม่เจอ หลังจากนั้นเราก็ล้มเลิกภารกิจ เพราะว่ามันกินเวลายาวนานเกินไปนะครับ และตอนนี้ผมกำลังทำนั่นก็คือกระเป๋าคาดเอวครับ ถ้าหากว่าเราใส่มันแล้วนั้น มันจะช่วยให้เราขุดตีเร็วขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และผมก็ได้ทำให้แบ็คใส่ด้วยนะครับ แปลงผักของเราคือผลผลิตได้เยอะมากๆนะครับ ผมเลยได้นำแครอทส่วนหนึ่งครับ มาทำเป็นน้ำแครอท ส่วนประกอบก็มีน้ำสะอาด น้ำตาล และก็แครอทนะครับ กินดูไหมกินดูไหมไม่รู้อ่ะ กูให้มึงลองก่อนแล้วกัน เผื่อมันตาย
เผื่อตาย
และก็เหมือนว่าน้ำแครอทนี้จะไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะครับ นอกจากค่าน้ำที่เพิ่มขึ้นมากกว่าการดื่มน้ำปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปเจอกับพื้นที่ที่เป็นเหมือนรังมังกร เพราะหลักตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมาหาไก่กันต่อ แต่บังเอิญมาเจอเข้ากับรังมังกร แถมตัวมังกรยังไม่อยู่อีกด้วยนะครับ เราก็เลยได้โอกาสที่จะเปิดกล่องบริเวณนั้น และก็พวกเศษทองอีกมากมายที่เราสามารถขุดได้ พวกเอเมอรัลด์ชุดเกราะเหล็ก
เฮ้ยขบวนพี่มังกรตายมังกรตายข้างบนพี่ข้างบน
ใช่เหรอ ไหนอะ
นั่นนั่นเห็นไหมข้างบนข้างบนพี่
ซ้ายหรือขวาข้างบนไปเลย
ใช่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  เห็นนะเห็นหางปะ
ก่อนตายเหรอ เฮ้ยเห็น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 ตายตายหรืออยู่ ตายหรืออยู่
ไม่รู้ดิ
กู
ไม่รู้มันกระดิก
กู กูว่ามันยังไม่ตายนะแบล็ค
<laughs> ไม่ไม่พี่มัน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 ไม่ขึ้นเฮ้ย
เฮ้ยแบล็คแบล็คแบล็คถอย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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้ไอ้แบล็ค
<laughs>
มังกรตายพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> เวลกู
แล้วของเราล่ะพี่
เวลกู
ไอ้เหี้ย
หลังจากนั้นผมจะกลับไปเพื่อเก็บของตัวเองครับแต่ดันมาเจอไก่ที่เราตามหามานานอยู่บนต้นไม้แทบจะพลิกแผ่นดินหาครับแต่มาเจออีกทีบนต้นไม้ผมก็เลยอุ้มน้องไก่นะครับกลับบ้านแล้วก็ให้แบ็คนั้นไปตามหาของที่โดนมังกรยิงเมื่อกี้นะครับแต่การกลับไปนั้นก็ไม่ได้ง่ายเพราะมังกรนั้นตื่นขึ้นแล้วแค่เข้าไปใกล้บริเวณนั้นก็โดนมังกรพ่นไฟใส่แล้วครับช่วงนี้ในเก็บเวลรัวๆครับจากการปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัพ skill Attack นะครับให้ถึง สิบหก เพื่อที่จะใช้อุปกรณ์เพชรได้นั่นเองรวมไปถึงตอนนี้ที่ผมอยากจะอัพนะครับก็คือ skill Defense ที่จะต้องใช้เลเวลถึง สิบหก เลเวลเหมือนกันนะครับในการใช้อุปกรณ์เพชรเป็นพวกอุปกรณ์เกราะและตอนนี้พวกเราก็กำลังลงเหมืองอยู่เพื่อที่จะหาเหล็กมาใช้ก่อนเอางี้อาร์มงี้มึงเข้ามาในรูเนี่ย
ผมอยู่ในรูแล้วรูนี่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 
นี่ไง
แบบคู่ขี่แบบคู่ขี่
<laughs> ชอบชอบอ่ะชอบอ่ะ หลักตอนนี้ก็เพิ่มเวลมาด้วยจากการตีมอนนะครับจนตอนนี้ผมสามารถอัพ defense ให้เป็นเลเวลสิบหกได้แล้วนะครับหมีหรือว่าขนมปังขนมปังวะ
ขนมปังไส้หมี
ขนมปังไส้หมีไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้อาร์มดูขนมปังไส้หมีมึงอะ <laughs> กำลังพูดพูดแล้วมึงพูดพูดพูดดิ ขนมปังไส้หมีมึงอาร์มพูดพูด
ไอ้เหี้ยมันมามันตีกูเลย ขนมปังไส้หมี
เออปังไส้หมีเออนะเออน่ารักจัด หลังจากนั้นนะครับเราจะตัดปัญหาเรื่องน้ำดื่มของเราออกไปโดยการจะทำเครื่องต้มน้ำขึ้นมาเลยเพื่อที่จะตักน้ำสะอาดดื่มได้ทันทีไม่ต้องเอาน้ำไปต้มอีกรอบนั่นเองนะครับเรานำบล็อก netherrack ไปวางในหลุมและก็จุดไฟเพราะว่าบล็อก
นี่
netherrack นั้นมันจะติดไฟตลอดเวลานะครับ
ว่าบน มาข้างบน
จากนั้นก็วางไอ้นี่ลงไปเติมน้ำตักน้ำใส่น้ำก็จะโดนต้มครับเดือดปุดๆแบบนี้เลยและผมก็ได้ craft กระเป๋าใส่น้ำนะครับจากหนังวัวเอาไว้ใส่น้ำพกพาน้ำไปได้ทุกสถานที่ครับซึ่งเราก็สามารถตักน้ำได้แบบนี้เลยตักได้หลายรอบนะครับจนเต็มขวดนั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถกินได้หลายรอบเหมือนกันนะครับจากนั้นผมก็ได้ทำถังเพิ่มนะครับเพื่อที่จะผลิตน้ำได้เยอะขึ้นหลังจากนั้นก็มีไปลงเหมืองขุดแร่ต่างๆครับก็ไม่ได้เจออะไรสำคัญมากนอกจากแร่ที่คุ้นเคยกันขุดเหมืองนี่กินเวลาไปอีกประมาณสักยี่สิบนาทีครับผมกับแบ็คก็ขึ้นมาข้างบนกันแล้วก็มาเจอกับ challenge อะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะเสียงโคตรดัง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อะไรตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
แมลงเม่าแมลงเม่า และหายนะของพวกต่อแตนแมลงเม่าพวกนี้ครับนอกจากมันจะมาสร้างรังยิ่งใหญ่ที่ข้างๆบ้านเราแล้วนั้นมันก็ยังจัดการสัตว์ในฟาร์มของเราไปสักเกือบหมดเลยไก่ที่เราตามหามาทั้งคลิปมาโดน challenge challenge เดียวครับจะเรียกว่าหายนะเลยก็ได้ครับแถมเราก็แทบเดินออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่าต่อแตนพวกนี้เนี่ยมันเยอะเหลือเกินการต่อสู้ก็เป็นมาอย่างทุลักทุเลจน challenge จบรังของเจ้าพวกนี้ก็เริ่มหายไปครับแต่สิ่งที่หายไปเหมือนกันก็คือสัตว์ในฟาร์มของเราครับเดี๋ยวว่า อี พี หน้านะครับเราค่อยมาแก้สถานการณ์กันใหม่เราอาจจะต้องย้ายสัตว์นะครับเข้าไปอยู่ในโดมหรือต้องมีหลังคาให้มันแล้วนะครับและสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
มา